ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเป็นสู่วันที่สองแล้ว วันนี้หนีงานไว เพื่อที่จะไป ต่อยมวย ปูม ปุ้งปุ้งปุ้ง ไปตัดภาพไปเลยดีกว่า ไปกับรถคู่ใจค่ะ เดินทาง เก่งปะ แอบเก่งอยู่นะ คือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากคือ เอาจริงๆนะถ้าถ้างานถ้างานมากับ ออกกำลังกายผมเลือกที่จะรีบทำงานให้เสร็จแล้วค่อยไปออกกำลังกาย เอาง่ายคือทุกคนแหละงานมาก่อน ถูกปะ งานก็ต้องมาก่อนอยู่แล้ว ไม่ต้องเลยเราจะเงินไหนไปออกกำลังกาย ใช่ไหมพี่แพร
ครับ โอ้ยมันทำรูปให้มันเป็นไฟล์
นี่นะฮะกำลังเดินทาง ไป คือบ้านผมอ่ะค่อนข้างติดกับอ่าหลายๆที่นะเพราะว่า บ้านผมเนี่ยเขาอยู่เขาอยู่เขาเรียกอะไรนะ ตรงกลางอ่า ตรงกลางของทุกอย่างดีกว่าไม่เหมือนกับบ้านของน้องเต็นนะฮะที่บ้านของน้องเต็นเนี่ยเขาจะอยู่แบบไกลนิดนึง ไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยดีกว่าเค้กขับรถซีนหนึ่งขับรถอยู่ไป แต่ตอนเช้า ไป โอทาวโรดปะทุกคน Take my home to the hotel room <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวคือผมอยากตัดภาพไปอีกทีคือตอนถึงยิมเลย แต่น่าจะเป็นไปไม่ได้อะ อันนี้คืออันนี้อันนี้เขาเรียกว่ากังสดาลนะทุกคนเผื่อทุกคนรู้จัก อันนี้คือซอยกังสดาลนะครับ อืมผมแนะนำให้ทุกคนรู้จักกังสดาลดีกว่านี่อันนี้เป็นร้านผลไม้ที่ผมชอบมากนี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่ นี่ซอยนี้โอ้ย้อนแสงมองไม่เห็นขอโทษ อ่าเอาเป็นอะไรดีอะ ตรงนั้นจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ที ซี ดี ซี ป่ะที่แบบว่าเป็นพวกศูนย์นิทรรศการ งานอะไรทำนองเนี้ยถ้าพูดผิดประการใด ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะ
พูดผิดประการใด
โอเคปะ
พูดผิดประการใดเลยเหรอ
พูดผิดประการใดครับช่วยบอกด้วยนะครับ
ขับรถก่อน
ขับรถอยู่ครับ อันนี้คือพิซซ่าที่เคยมากินนะชื่อสิบเอ็ดสิบสองทุกคนน่าจะเคยกินป่ะสิบเอ็ดสิบสองอ่ะเคยกินป่ะ
ใครที่เป็นเด็กในมอน่าจะ เคยมาอีก
หรอ แต่ตอนนี้เรากำลังทำให้คนที่ไม่รู้จักขอนแก่นดูอยู่นะครับ Come with me ไป อันนี้คือสนามบิน
เราจะไปต่อยมวย
ขอนแก่น Airport นัดพบเครื่องเขียน เนี่ยเรากำลังจะไปต่อยมวยครับ ชื่อชื่อยิมชื่ออะไร ดูผ่านมือผมพอ
กำอะไร
กำอะไร
กำกำอะไร
กำปั้นนั่นเอง อุ้ยเสียงสะดังขอโทษครับทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้รบกวนลดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวหูแตกนะ ใกล้ถึงละ
อากาศขอนแก่นตอนนี้แบบร้อนมาก
วันนี้เอ่อเดือนที่เราถ่ายอยู่วันนี้เนี่ยมันเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับทุกคน ก็ไม่แย่ ไม่แย่ไม่ดีดีกว่า ไม่แย่ไม่ดีแต่ก็ได้อยู่ <laughs> no ไป ดูเรื่อยๆ สบายๆ วันของเรา คือเวลาตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามห้าสิบสี่นะฮะ บ่ายสามห้าสิบสี่ก็ผมเริ่มเลิกงานปุ๊บผมก็เตรียมตัวที่จะไปออกกำลังกายเลย เดี๋ยวตอนแรกก็จะไปเอ่อต่อยมวยก่อน แล้วพอต่อยมวยเสร็จก็เดี๋ยวจะมีไปทำอย่างอื่นอีก เดี๋ยววันนี้จะถ่ายทั้งหมดเลยว่าทำอะไรบ้าง แต่อันเนี้ยคือผมทำมาแล้วประมาณกี่วันแล้วนะ แพ้ เขาทำงี้มันกี่วันละ
น่าจะหนึ่งอาทิตย์
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ อันนี้ก็ ผมเริ่มแบบมันเริ่มเป็นนิสัยแล้วตอนนี้ มันเริ่มเป็นนิสัยแล้ว เพราะฉะนั้นนี่นี่นี่ทุกคน ถ้าใครมาเนี่ย ของถูกมาหกสิบสองบล็อกเนี่ย ดีเลยแหละ
ร้านนี้ราเมงอร่อยนะทุกคนเนี่ยซ้ายมือ
ชอบ ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านเออ
อีซังราเมง
ใช่เหรอ
ใช่อีซังราเมง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อคนขับเอง บ้าจริงๆนี่ครับทุกคนก็นี่แหละ เผื่อดูวิวแล้วเบื่อ ดูหน้าผมบ้างก็ได้นะ <laughs> หลอก
อุ้ยน้ำส้มคั้น
โอ้น้ำส้มคั้นหรอว้า
อยากกินน้ำส้มคั้น
ว ว้าวอยากกินน้ำส้มคั้น แต่ไม่ให้กินน้ำส้มคั้นนะ มันไม่ดีนะ อย่างโง่ เอ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม หัวโยกเลยอะ
มันโยกเอง
ทุกคน ผม เอ้ย ผมได้คลิป ผมได้คลิปละ ผมได้คลิปที่จะไปร้องเรียนละ คลิปนี้เลย ผมจะไปร้องเรียน ร้องเรียนครับ
คือจริงๆเราขับขับรถอยู่ไม่ควรใช้มือถือเนาะ
ผมไม่ได้ใช้มือถือครับ อันนี้ผมใช้กินบอล กินบอลครับ กินบอลครับ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
บายทุกคนใกล้ถึงยิมแล้ว เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ถึงยิมเลยทีเดียวดีกว่า เพราะว่ามันเว่นเวอร์ไปแล้ว ขอโทษ มาแล้วทุกคน ตัดภาพไปแป๊บเดียว ถึงยิมซะแล้ว
นี่แล้วเราก็จอดรถตรงนี้ได้เลย
จอดได้เลยฮะ วันนี้ดวงดี
แสดงว่าพี่ไอยังไม่มาเนี่ย
วันนี้ดวงดี วันนี้ดวงดีนะฮะ
อุ้ยลอยกระทงเขาเริ่มเก็บแล้วหรอยังไม่ได้มาลอยเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหม
เออ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายนิทรรศการลอยกระทงของคลิปคลิปอาทิตย์หน้าดีกว่าไปเนาะ นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ มาถึงแล้ว ตอนนี้เรามาถึงที่ ยิมมวยกำปั้น กำปั้นมวยเดี๋ยวถ่ายด้านหน้าให้ดูก่อน นี่ วันนี้เรามาต่อยอยู่ที่นี่ฮะ
ไปเซเว่นก่อนปะ
กำปั้นมวยยิม แต่ว่าก่อนอื่นอย่างใดเลยคือเราจะจำเป็นจะต้องไปเซเว่นก่อนนะฮะ ก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป
ร้อนมากทุกคน คือตอนนี้ขอนแก่นแบบ
แต่
so hot
จริงร้อนอยู่ดูจากหน้าตาเขม็งเอ้าแล้วพี่ไอ้ไปจอดเสียตังค์ทำไม
ไม่รถแกร้อนหรือเปล่า เผื่อรถร้อน นี่เราลืมฝากสวัสดีใคร
พี่ป่า
อ้าวเหรอ
ไป เดี๋ยวเราจะไปเซเว่น ดูกันว่าปกติเซเว่นแล้วผมจะกินอะไรก่อนก่อนยิมบ้าง
โอ้
ก็กินไม่เยอะหรอก ส่วนใหญ่ของที่กินอยู่ยิมก็จะเป็นพวกชากับน้ำอ่ะสองอย่าง เนาะ ไปเดี๋ยวตัดภาพไปดูว่าซื้ออะไรบ้าง มาเซเว่นได้ตัวนี้ วันนี้กินเป็นตัวนี้นะฮะ
แล้วก็ได้อันนี้ อร่อยมาก ไม่ได้มีทุกเซเว่นนะทุกคนนะ
ไม่หน้าดำเลยมันดำอะไร
ดำดำเกิน
ดูดูเราหน้าหน้าบวมๆแบบนี้
ดำเกิน
หน้าบวมๆแบบนี้อีกกี่อีกกี่เดือนนะ อีกไม่กี่เดือนหรอก ไปลุย มาทุกคน เดี๋ยวลืมไปว่าอันนี้ถ่ายไม่ได้เทคนี้ถ่ายไม่ได้ เทคนี้เดินกลับ ทุกคนอันนี้คือคนที่พาเราให้เราผอมมาพี่โชค
อะไร
ผู้ที่ทำให้เราผอม ชื่ออะไรครับ
ชื่อโชคครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโชคครับ
เอ เค เอ อะไรครับ
ชื่อโชคครับ
<laughs> อีกคนหนึ่ง อันนี้คนหนึ่งที่ทำให้เราผอม คุยคนหนึ่งที่ทำให้เราผอม
อะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อแวมครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะพาเราทำอะไรบ้าง
เคยเรียนมา
โบเล่น <laughs> จะไปฟิตเนสวันนี้